ทุกคนรู้จักคำว่าแผนแม่บทกันไหมคะ แล้วคิดว่ามันสำคัญแค่ไหนกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
มันน่าจะช่วยให้แบบบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายได้เข้าใจกฎหมายแล้วก็ใช้งานกฎหมายได้ง่ายขึ้น
ค่ะก็คือเหมือนว่าพอถ้าเราเอา planning ไปใช้เราจะได้รู้ว่ากระบวนการขั้นตอนไหนมันถูกมันผิดแล้วก็จะได้ไปแก้ในส่วนนั้นให้ถูกต้องค่ะ
ก็จะได้เห็นว่าแบบถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้เห็นว่ามันเกิดจากตรงไหนจะเห็นเป็นภาพกว้างมากกว่าอะไรอย่างนี้
การที่องค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ จะทำงานไปในทิศทางเดียวกัน และมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องมีการกำหนดแผนแม่บทที่ใช้เป็นกรอบในการพัฒนาองค์กร PDPC Talk ใน EP นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับแผนแม่บทด้านเศรษฐกิจและสังคม ของหน่วยงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่ใช้ในการกำหนดทิศทางและนโยบาย เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยจะมุ่งเน้นการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนค่ะ
ก็เราพูดถึง PDPC เราเองนะครับแผนแม่บทระยะสั้นของเราเนี่ยเรามีความตั้งใจมากนะครับที่เราจะให้ความรู้ความเข้าใจกับทางประชาชนเป็นในวงกว้างให้เยอะที่สุด เนื่องจากผลกระทบของการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับที่ทุกคนต้องเข้าใจว่าเราจะต้องปกป้องข้อมูลตัวเองยังไงนะครับในแง่ของแผนระยะสั้นของเราเองเนี่ยเราก็จะมีการวางแผนนะครับในการใช้ไม่ว่าจะเทคโนโลยีหรือการประชาสัมพันธ์นะครับหรือการให้ความรู้กับทางประชาชนให้เยอะที่สุดทาง PDPC เองเนี่ยก็ได้มีแผนมีเป้าหมายนะครับในแง่ของการที่ทำการ ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับระหว่างรูปแบบในการให้ความรู้ความเข้าใจเป็นวงกว้างประชาชนทั่วไปนะปัจจุบัน แล้วก็เราก็ยังพยายามจะสร้างนะครับระบบในการตรวจสอบ หรือการให้ความเข้าใจในแง่ของการเรียนรู้หรือรับรู้มาตรฐานของบุคลากรต่างๆ หรือคนที่เข้าไปศึกษาในแง่ของ PDPA เนี่ยว่าทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจมากน้อยแค่ไหนในการที่เอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไปนะรวมทั้งธุรกิจต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยนะครับซึ่งในแง่ของเชิงธุรกิจเองเนี่ยทุกคนก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่อง PDPA เป็นสิ่งสำคัญเลยที่อยู่ในยุคปัจจุบันเนื่องจากเป็นยุคที่มีการใช้ Data เยอะมากนะครับซึ่ง Data ทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการ protect ข้อมูล การใช้ข้อมูลอย่างถูกต้อง การปกป้องข้อมูลนะครับและการนำไปใช้ข้อมูลที่ถูกระเบียบนะครับทุกคนต้องเข้าใจ ระยะสั้นของเราเราก็คาดหวังตรงนี้ว่าเราจะทำยังไงให้ประชาชนได้รับรู้เรื่องพวกนี้ เยอะที่สุดในเป็นวงกว้าง แต่ทุกอย่างใช้เวลานะครับแผนระยะสั้นจริง แต่ว่าเราคิดว่าในการทำเนี่ยเราใช้เวลานะครับแต่ว่าอย่างน้อยทาง PDPC เองเราก็ให้ความสำคัญในแง่ของการ ให้ความรู้และความเข้าใจตรงนี้เป็นหลัก แล้วก็มีการออกระเบียบออกคำสั่งต่างๆเนี่ยเพื่อสามารถดำเนินการ follow ตามแผนระยะสั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกนี้เราก็ให้ความสำคัญเยอะอยู่นะครับ อันนี้ ก็ถ้าเป็นแผนระยะยาวเองเนี่ยทาง PDPC เองน่าจะมองในแง่ของธุรกิจเป็นหลักนะครับ เนื่องจากกฎหมายของเราเนี่ยเป็นผลกระทบหลักเลยในแง่ของการใช้เกี่ยวกับธุรกิจ แล้วก็สื่อสารกันระหว่างประเทศต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะยาวเองเนี่ยที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะเราก็ต้องให้ความสำคัญมันด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AI ก็ตามนะครับ Big Data ก็ตาม ทุกคนจะหนีไม่พ้นเลย เนื่องจากเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยที่การเข้ามาสู่พวกเราเนี่ยมันคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการใช้ข้อมูลทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เราจะทำยังไงในแผนระยะยาวของเราเนี่ยเพื่อจะเข้าใจอัลกอริทึมของเรื่องต่างๆสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้ว adapt ให้เข้าเหมาะสมกับประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็ของต่างประเทศเองยกตัวอย่างก็คือชื่อ GDPR เนี่ยเป็นของยุโรปสหภาพยุโรปเนี่ยเราก็ต้องทำสอดคล้องกับเขาเนื่องจากแผนระยะยาวของเราเนี่ยคือการสนับสนุนแล้วก็ groom business ต่างๆ เนื่องจากการค้าขายที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่มี PDPA ที่สอดคล้องกับ GDPR ของสหภาพยุโรปก็ตามเนี่ยเราก็จะเกิดปัญหาในการค้าขายกันได้นะครับเนื่องจากมันจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็เขาก็จะถามเราอยู่แล้วเหมือนกันนะว่าการใช้ข้อมูลตรงนี้ปลอดภัยไหมนะครับแล้วเรามีเอกสารมีทุกอย่างเนี่ยเราทำตาม follow เรื่องการรักษาข้อมูลหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทาง PDPC เองต้องการและต้องการให้ทางภาคเอกชนเองเนี่ยเข้าใจและนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามที่เราเข้าใจนะครับ กฎหมายนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจาก 2 ส่วนของโลกก็คือจากสหภาพยุโรป เราเรียกตัวย่อของกฎหมายเขาก็คือ GDPR ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันที่ให้เกิดอันนี้ขึ้นมาก็คือ PDPA จากสิงคโปร์2โซนของประเทศเราเนี่ยที่อยู่ใกล้ประเทศเราเอง หรืออยู่ที่สหภาพยุโรปเองเนี่ยเขาได้ใช้กฎหมายกฎระเบียบตรงนี้ขึ้นมานานมากละเป็นระเบียบที่สร้างให้เกิดการค้าการใช้ Data นะครับในแง่ของการค้าขายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขามีความท้าทายหรือเขาเรียกร้องนะครับกับผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยในการค้าขายกับเขาเนี่ยว่าเราจะมีเรื่องความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือเปล่า ซึ่งทำให้เราเกิด PDPA ขึ้นมา รวมทั้งคณะกรรมการกำกับขึ้นมา หรือคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเพื่อทำมาเพื่อรองรับธุรกิจต่างๆ ที่เป็นในแง่ของการค้าขายระหว่างประเทศ ซึ่งเป็น requirement สำคัญเลยที่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่ใช้ความเข้าใจตรงนี้ หรือกระตุ้นความเข้าใจหรือการพัฒนาหรือการปรับเปลี่ยนแผนธุรกิจของเราเองเนี่ยในการใช้ Data เนี่ยทางประเทศไทยเองเนี่ยก็คงจะมี ข้อที่ต้องปรับเปลี่ยนอีกเยอะมาก ถ้าเราไม่เข้าใจบทบาทของตัวเองตอนนี้ว่าเราต้องทำอะไรนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเองเนี่ยเรามีการใช้ข้อมูลใหญ่ ๆ มาเยอะมากในประเทศไทย เรามี Data Center ขนาดใหญ่ เรามี Cloud Service นะที่มาจากต่างประเทศเยอะมาก เนื่องจากนโยบายรัฐบาลเองเนี่ยเรากำลังให้การสนับสนุนเรื่อง Cloud Service จากต่างประเทศรายใหญ่ ๆ มาเยอะมาก ไม่ว่าจากทางเอเชียเองนะครับหรือว่าจากทางสหรัฐอเมริกาเองนะครับซึ่งใหญ่โตมากนะครับแล้วเราก็ได้รับอานิสงส์จากการที่เรามี geographic ของประเทศนะที่ดีนะครับในแง่ของการที่ครอบคลุมสามารถ Southeast Asia ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางการตั้ง Data Center ขึ้นมาเอง หรือตั้ง Cloud Service ขนาดใหญ่เนี่ยก็เป็นเทรนด์ธุรกิจที่เข้ามา เราก็ต้องมีกฎระเบียบกฎหมายที่แข็งแรงและชัดเจน เพื่อให้ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย comply กับกฎหมาย PDPA ของเรานะครับ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองเขามองว่าเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้น เนื่องจาก Cloud Service เองเนี่ยมีการลงทุนที่เราเห็นกันมาเนี่ยข่าวมาเนี่ยเป็นหมื่นล้านนะครับแล้วก็มีการลงทุนมหาศาลนะครับโดยการสนับสนุนจาก BOI ก็ตาม หรือว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเองก็ตาม ก็มีการสนับสนุนตรงนี้ เพื่อจะให้ทางประเทศไทยนี่เป็นฮับ เนื่องจากเขาได้ขยับขยายเคลื่อนมาจากสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศที่เล็กพื้นที่ไม่พอแล้วนะครับ ก็มองเห็นไทยเนี่ยซึ่งมีศักยภาพ เพราะฉะนั้นการที่ดูแลเรื่องข้อมูลเรื่อง Data ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญณปัจจุบันนี้ เหมือนที่ผมบอกไปเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Cloud Service ก็ตาม Data Center ก็ตาม จะสอดคล้องมากับการ protect ข้อมูล หรือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ส่วนบุคคลก็คือของของเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเองหรือประชาชนเอง ทุกคนมีข้อมูลส่วนบุคคลนะจะใช้ยังไงจะ protect ยังไง ก็จะเป็นผลที่ดี ถ้าเราวางแผน structure ที่ดี ก็จะทำให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็ทำให้ประชาชนชาวโลกเนี่ยเขารู้ได้ว่าประเทศไทยเนี่ยได้ให้ความสำคัญในแง่ของกฎหมายฉบับนี้นะครับหรือเรื่องราวฉบับนี้ว่าคุ้มครองส่วนบุคคลเนี่ยเป็นประโยชน์ หรือการที่นำไปใช้การค้าขายกันระหว่างประเทศเนี่ยสำคัญแค่ไหน เพราะว่ามันจะมีข้อมูลข้ามพรมแดนกันเยอะมาก อันนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากประเทศไทยเองให้ความสำคัญในแง่ของข้อมูลที่sensitive ก็เยอะไม่ว่าจะข้อมูลทางภาครัฐเองนะหรือข้อมูลทาง banking เองก็ตามนะครับก็ต้องดูแลรักษาให้ดีเพื่อไม่ให้การรั่วไหลเกิดขึ้น ในแง่ของภาคเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า PDPC เองเนี่ยให้ความสำคัญกับทุกเลเวลนะครับของคนไทยนะครับแล้วก็ตัว PDPC เองเนี่ยเรามองเองแล้วว่าประชากรหรือประชาชนชาวไทยเนี่ยคือส่วนสำคัญที่สุดที่ควรจะได้รับความเข้าใจในแง่ของกฎหมาย PDPA เนี่ยตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราได้รับรู้รับทราบมาว่าเมื่อมีกฎหมายตรงนี้เข้ามาในประเทศไทย ทุกคนให้ความสำคัญ ทุกคนให้ความตื่นเต้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ่ายรูปติดชาวบ้านจะมีปัญหาหรือเปล่านู่นนี่ซึ่ง การให้ความเข้าใจนะฮะเป็นสิ่งสำคัญจริงๆกับตรงนี้มากในแง่ของภาคธุรกิจเองนะครับซึ่งมีบุคลากรมหาศาลไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับมีบริษัทเยอะแยะมากมีคนทำงานอยู่ในองค์กรเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่สำคัญที่สุดอย่างอันนึงก็คือสมาคมธนาคารเองนะครับเรื่องการเงินข้อมูลการเงินเป็นข้อมูลที่ sensitive มหาศาล ในทุก sector เองเนี่ยไม่ว่าจะรากหญ้าเองหรือทาง business เองเนี่ยทาง PDPC เองให้ความสำคัญในทุกเลเวลแต่การกระจายความเข้าใจเนี่ยไปส่วนที่ภาคประชาชนระดับล่างเองเนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับให้ความสำคัญโดยที่ทาง PDPC เองเนี่ยเราก็มี การจัดหรือใช้เทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะช่วยทางภาครัฐก็ตามหรือแผนของเราเองเนี่ยเราก็จะมาทำแพลตฟอร์มนะครับ PDPC เองที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับอย่างง่ายนะครับซึ่งประชาชนสามารถจะเข้าถึงได้นะครับอันนี้ก็เป็นแผนที่ทาง PDPC อยากจะทำเนื่องจากการที่จะจัดระบบ Data เองหรือจัดระบบข้อมูลเองเนี่ยของตัวเองก็ตามมันจะต้องใช้ความสำคัญความเข้าใจเยอะมากในแง่ของการที่คุณจะเรียงลำดับข้อมูลหรือเก็บ Data ในองค์กรคุณยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งข้อมูลส่วนตัวเองของตัวคุณเองถ้าเราไม่ให้ความเข้าใจจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายให้ประชาสัมพันธ์หรือฝ่ายส่งเสริมของเราเองเนี่ยที่เราทาง PDPC เองเนี่ยมีคนดูแลอยู่แล้วแล้วก็ให้ความสำคัญในแง่ของการกระจายความรู้ความเข้าใจไปที่ประชาชนทุกคนในประเทศไทยนะครับอย่างที่บอกจะมีการตั้งศูนย์เรามีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนนะครับแต่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเองเนี่ยที่กระจายไปตามจังหวัดต่างๆเองเนี่ยไม่ใช่ศูนย์เพื่อจะรับเรื่องร้องเรียนอย่างเดียวแต่เป็นศูนย์ที่เราให้ความรู้ความเข้าใจกับทางบุคลากรทั่วไปหรือประชาชนทั่วไปที่มีความสงสัยและต้องการสอบถามเองหรือช่องทางต่างๆไม่ว่าจะทางโซเชียลเองก็ตามทางเว็บไซต์เองก็ตามหรือเทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AI Chatbot ที่เรากำลังพัฒนานะครับเพื่อจะตอบประชาชนทั่วไปในแง่ของ คำถามเบื้องต้นนะครับหรือความเข้าใจต่างๆแต่อย่างที่บอกทุกคนนะครับว่าการที่จะใช้เทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่จะมาช่วยคนหรือว่าตัว PDPC เองเนี่ยทุกอย่างใช้เวลาเนื่องจากอะไรเนื่องจากการใช้ Data ต้องมีการเก็บรวบรวมเก็บให้ถูกต้องเก็บให้ปลอดภัยเก็บให้ secure และเพื่อนำมาใช้ประมวลผลในแง่ของการช่วยเหลือหรือการตอบหรือการให้ข้อมูลกับทางภาคประชาชนได้อย่างสมบูรณ์ก็ต้องบอกไว้ว่าพันธกิจหรือเป้าหมายนะครับในแง่ของเรามีสคส.ขึ้นมาหรือ PDPC เนี่ยอย่างที่บอกเรามาเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนให้ความรู้ในแนวทางของการปกป้องนะครับของข้อมูลของทุกท่านนะครับแล้วก็เข้าใจในการใช้ข้อมูลให้ถูกต้อง นะครับเนื่องจากเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะรากหญ้าหรือ business ทุกคนจะต้องเข้าใจแล้วก็ความตั้งใจจริงของสคส.เองนะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยที่เราพยายามจะทำเนี่ยไม่ว่าทุกท่านจะได้เห็นไม่ว่าเรื่อง Cyber Security ก็ตามทำไมเราต้อง มี Cyber Security นะก็คือการปกป้องการถูก Attack หรือลดการถูก Attack หรือ Call Center ต่างๆ ที่มีโทรเข้ามาหลอกลวงประชาชน เราก็มีความตั้งใจที่จะลดตรงนี้เหมือนกันในแง่ของภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แต่ในแง่ของสคสเอง เรามีความตั้งใจและเรามีเป้าหมายก็คือลดการรั่วไหลของข้อมูลให้เป็นศูนย์ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม เราก็มีความตั้งใจและเราก็อยากจะทำอย่างนั้น ให้เกิดประสิทธิผลและประสิทธิภาพให้เร็วที่สุดนะในงามของสคสครับขอบคุณครับ
และนี่คือความสำคัญของการวางแผนแม่บทที่นอกจากจะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้ว ยังช่วยส่งเสริมด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศอีกด้วย ส่วนใครที่อยากได้คำปรึกษาจาก PDPC ทุกเรื่องเกี่ยวกับ PDPA ก็สอบถามตามช่องทางที่อยู่ในแคปชั่นได้เลยนะคะ และใน PDPC Talk EP หน้า เราจะมาคุยในหัวข้ออะไร ติดตามรับชมใน PDPC Thailand ได้เลยค่ะ